กันสมัยนี้ว่าปรัชญาบ้าบ้าบอๆนั่นน่ะ มีแต่คิดคำนวณไม่รู้จุดจบ ถ้าเป็นเรื่องของธรรมะของเรื่องของศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนาแล้วต้องเป็นการดู ถ้าจะดูมันต้องมีสิ่งให้ดู สิ่งที่จะให้ดูนั้นก็ต้องเป็นของจริง ไม่ใช่ตั้งสมมติฐานเอาไว้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็คิดไปแล้วก็เรียกว่าดูอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ เป็นปรัชญาเพ้อเจ้อ นี่ความทุกข์แล้วก็ต้องของเราด้วย ของคนอื่นมันดูยาก ดูได้ยากต้องเป็นของเราที่ร้อนอยู่ในหัวใจของเราเผาอยู่ในหัวใจของเราแล้วก็ดูอุตส่าห์ดูอุตส่าห์ดู เดี๋ยวก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในความทุกข์ เบื่อหน่ายในเหตุให้เกิดทุกข์ เนี่ยจะเป็นจุดตั้งต้นของพรหมจรรย์ที่จะละกิเลสได้ ถ้าไม่มีจุดตั้งต้นที่ตรงนี้แล้วมันก็ไม่มีการเดินไปไม่มีเบื้องปลายไม่มีผลสำเร็จ ขอยินดีต้อนรับความทุกข์ เหมือนกับมันเอาโชคลาภมาให้ นี่บ้าแล้วบ้าแล้วเห็นไหม ไม่ต้อนรับความทุกข์เหมือนกับมันเอาโชคดีมาให้ แต่ความจริงเป็นอย่างนั้น พอความทุกข์เกิดขึ้นแล้วดูให้ดีต้อนรับให้ดีให้มันสอนให้เราฉลาด ขึ้นทุกทีที่มีความทุกข์ อาตมาจะบอกว่าเคยประสบความสำเร็จอย่างนี้มาแล้วก็รอดตัวมาได้อย่างนี้ แล้วคุณก็คงไม่เชื่อ หาคนเชื่อยาก แต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ ทุกทีที่เป็นทุกข์แล้วก็ฉลาดขึ้นโขทีเดียวทุกทีที่เป็นทุกข์ นี่ก็เพราะอาศัย การเปิดโลกของพระองค์ นั่นเอง การเปิดโลกของพระองค์ ก็ทรงแสดงเรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความไม่มีทุกข์เรื่องทางให้ถึงความไม่มีทุกข์ แต่จะพูดในรูปแบบไหนใช้ คำพูด อย่างไรนะมัน ก็ไม่แน่หรอก แต่มันแน่ตรงที่ว่าท่านจะชี้เห็นว่าความทุกข์ เกิดขึ้น เมื่อมีกิเลส ซึ่งเป็นสมบัติ ของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่มันมีอวิชชา มันจะเป็นเทวดาหรือมันจะเป็นมนุษย์ก็ตามใจ ถ้ามันมีอวิชชาแล้วมันก็ต้องมีความทุกข์ อวิชชาเนี่ยเป็นสิ่งที่ ปิดบัง หรือทำให้โง่โง่จนไม่รู้จักจะดับทุกข์อย่างไร ดังนั้นในการเปิดโลกก็คือการเปิดอวิชชานั่นเอง อวิชชาเป็นเครื่องปิดเป็นเครื่องกั้นเป็นเครื่องหุ้มห่อ ที่เรามันอยู่ในนั้นสบาย เลยไม่รู้ว่าเป็นเครื่องปิดเครื่องกั้นเครื่องหุ้มห่อ แล้วก็แต่งงานกับอวิชชาซะเลยอยู่กันให้มันสบายถึงอกถึงใจ มันก็มีความทุกข์เรื่อยไป นี่ไม่มีการเปิดโลก สำหรับบุคคลนี้ นั้นในวันเทโวโรหณะขอช่วยนึกถึงเรื่องนี้ กันให้มาก การทำบุญในวันเทโวโรหณะ ก็จะ มีผลเป็นพิเศษยิ่งกว่าวันอื่น คือเป็นการทำบุญกุศลในวันที่พระองค์ทรงเปิดโลก เป็นอันว่า การเปิดโลกมันเป็นอย่างนี้ เราได้เอามาปรารภกันแล้วในวันนี้ จึงนับว่าเหมาะสมกับกาลเทศะนะ อาตมายืนยันว่าได้พยายามอย่างยิ่ง ที่จะทำอะไรแล้วก็จะให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะเสมอไป เพราะว่ามันมีเรื่องมาก คือมีหลายหลายหลายเรื่องหลายหลายรูปแบบ ทั้งกาลเทศะไหนเราจะเอาประโยชน์กันได้ในรูปแบบไหนก็ทำอย่างนั้น นั่นจึงหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะรู้จักถือประโยชน์จาก การบำเพ็ญกุศล ในวันที่สมมติกันว่าเป็นวันที่พระองค์ทรงเปิดโลกให้ได้ ให้มากที่สุด ตามที่จะได้ ขอให้มีความก้าวหน้า ในลักษณะ อย่างนี้เรื่อยๆไปยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งยิ่งขึ้นทุกปี การบรรยายนี้สมควรแก่เวลาแล้ว ขอยุติไว้เพียงเท่านี้